สวัสดีเด็กๆที่น่ารักและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้วใช่ไหมคะ และเด็กๆก็รู้จักสัญลักษณ์ของวันแม่แล้วใช่ไหมคะ คืออะไรคะเด็กๆทราบไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือดอกมะลินั่นเอง ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องความรักของแม่ที่มีต่อลูกและการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำว่าแม่ที่เราเรียกกันสั้นๆ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งหาที่เปรียบไม่ได้ ลูกๆทุกคนที่ได้เกิดจากท้องแม่นั้น ซึ่งก็เป็นความรักความผูกพันที่แท้จริง เพราะแม่ของเราต้องอุ้มท้องเรามานานถึง 9 เดือน กว่าจะได้เรามาสักคนหนึ่ง ต้องคอยทนุถนอมระวังสิ่งต่างๆ ไม่ให้กระทบกระแทก เพื่อให้ลูกที่อยู่ในท้องนั้นปลอดภัย ต้องคอยดูแลเอาใจใส่อย่างมาก การรับประทานอาหารก็ต้องคอยระวังไม่ให้เกิดอันตรายกับลูกที่อยู่ในท้อง ต้องเลือกรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ เพื่อจะให้ลูกในท้องนั้นออกมาลืมตาดูโลกอันกว้างใหญ่อย่างแข็งแรงและสมบูรณ์ วันนั้นแหละเป็นวันที่แม่มีความทุกข์ทรมานที่สุดของแม่ แต่แม่ก็ยังมีความสุขและภาคภูมิใจที่ได้เห็นลูกออกมาจากท้องแม่ ถึงแม้ว่าแม่จะรู้ว่าการคลอดลูกแต่ละครั้งเป็นช่วงที่เจ็บปวดร่างกายและอันตรายถึงชีวิตที่สุด แต่ด้วยความรักที่แม่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน จึงทำให้แม้จะเจ็บปวดร่างกายมากเท่าใด หรือแม้จะเป็นอันตรายถึงชีวิตเพียงไร แม่ย่อมยินดีที่จะให้ลูกน้อยของแม่เกิดขึ้นมา และยังปรารถนาให้ลูกได้เกิดมามีความสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ลูกของแม่ได้มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเอง แม่ต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อดูแลลูกจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ แต่ในทางกลับกัน คือเมื่อลูกยิ่งเจริญเติบโตขึ้น ผู้เป็นแม่ก็เริ่มชรา ร่างกายก็พลอยทรุดโทรมลงตามลำดับ จนในที่สุดก็ต้องหยุดพักโดยปริยาย เพราะสังขารร่างกายไม่อำนวยให้ทำงานได้เหมือนเมื่อก่อน แม้ว่าจิตใจจะแข็งแกร่งอยากทำสักปานใด แต่ก็ไม่อาจฝืนธรรมชาติของสังขารได้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่สำคัญของลูกที่ต้องดูแลผู้เป็นแม่ ซึ่งถือเป็นการตอบแทนพระคุณของแม่อย่างหนึ่ง คือการดูแลท่านยามแก่ชรา แต่ที่จริงแล้วเด็กๆสามารถตอบแทนพระคุณของแม่ ตั้งแต่ที่เด็กๆยังเป็นเด็กอยู่ตอนนี้ ก็คือการทำหน้าที่ของลูกให้สมบูรณ์ตามวัยของตนเอง เช่น เมื่อเราเป็นเด็กหน้าที่สำคัญของลูกก็คือการตั้งใจเรียน การเป็นเด็กดี และเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ และเมื่อเราโตขึ้นจบการศึกษาและมีงานทำ หน้าที่สำคัญของลูกก็คือการดูแลให้แม่มีความสุขสมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆ มาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ ชื่อนิทานชื่อเรื่องว่า กุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่ ผู้แต่งโดย มนฤดี ทองกลอย ภาพโดย นุชลี พิเดช กุ๋งกิ๋งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกครื้นเครงสดใสเริงร่า กุ๋งกิ๋งยิ้มกว้างตาหยี น่ารักแสนดีช่างเจรจา ตื่นนอนตอนเช้าสดใส กุ๋งกิ๋งรีบไปอาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองง่ายๆ เสร็จทันเวลา หอมแก้มพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกันสุขสันต์หรรษา กอดพ่อกอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกันอบอุ่นนักหนา กุ๋งกิ๋งว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ชื่นใจไม่ดุไม่ว่า กุ๋งกิ๋งไม่ดื้องอแง พูดกับพ่อแม่ลงท้ายคะขา ตอนเย็นคุณพ่อเลิกงาน พอกลับถึงบ้านกุ๋งกิ๋งคอยท่า เตรียมน้ำให้ดื่มชื่นใจ นวดแขนนวดไหล่เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยแม่ทำงาน เช็ดโต๊ะกวาดบ้านเก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยริดใบพรวนดินถอนหญ้า ชวนกันเข้าครัวทำอาหาร ผัดผักเปรี้ยวหวานต้มยำผัดคะน้า ไข่เจียวฝีมือหนูเอง แม่ชมว่าเก่งจริงๆ ลูกจ๋า กุ๋งกิ๋งป้อนแม่หนึ่งคำ ป้อนพ่อสองคำ อ้ำ อร่อยจริงหนา อิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจ พ่อแม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้า แม่วิ่งไล่จับจั๊กจี้ กับกับฮีฮีพ่อเล่นเป็นม้า ฮ่าฮ่าหัวเราะดังลั่นวิ่งเล่นด้วยกันสนุกเฮฮา ก่อนนอนกุ๋งกิ่งยิ้มแต้จุ๊บแก้มพ่อแม่แล้วนอนห่มผ้า พ่อเล่านิทานสนุกจังกุ๋งกิ่งชอบฟังนิทานหรรษา อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่นแขนพ่อนอนหนุนสบายนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่กุ๋งกิ่งสุขใจลั้นลาลั้นลา นิทานของคุณครูก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่ากุ๋งกิ่งเป็นเด็กยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กุ๋งกิ่งเป็นเด็กดีนั่นเอง เป็นเด็กดีเพราะอะไร เพราะกุ๋งกิ่งรักคุณพ่อรักคุณแม่ และกุ๋งกิ่งปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี เช่น กุ๋งกิ่งช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน กุ๋งกิ่งไม่ดื้องอแง เวลาพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีหางเสียงทุกครั้งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องพูดลงท้ายด้วยครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องพูดลงท้ายด้วยค่ะ ใช่ไหมคะเด็กๆ และสิ่งที่กุ๋งกิ่งได้ทำก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของคุณแม่และคุณพ่อแล้ว และเด็กๆสามารถตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ และไม่ดื้อไม่ซนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับวันนี้ในหน่วยวันแม่แห่งชาติเรื่อง ความรักของแม่ที่มีต่อลูก และการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันในหน่วยต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ